Ha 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 ha! วันนี้สวัสดีค่ะอาโสกายสวัสดีทุกคนกันครับสวัสดีครับวันนี้หนูมาทำอะไรคะอาาเคโ This is this is a volcano Volcano living land ที่นีมาทำอะไรคะ Ocean ที่นี่จะาทำอะไรคะ This is rock This looks like d i v o s a u r rock ตื่นเต้ เสกายบอกอุปกรณ์เพื่อนๆหน่อยมีอะไรบ้างไวนี้วีนี้วีนวีนากก n a โอเค now what w i put in f s and then what is that color red a color red สกาอยากให้เป็นสีอะไรสีด่างอะสสิ้ง So how much vinegar do we want, then? Um, need to over that when they have reaction. Gonna pshh, gonna make higher and leak it. Maybe. <Cal> ให้คุณพ่อช่วยนะคะโอเคหนึ right. so ่งสองสามสแกนนั้นคือน้ำยาอะไรน้ำยาล้างจาน วิพ s ช t h a t for makes low ให้ภูเขาไฟไหลช้าช้นะคะกลคนค้นค้นค้นไหนไหนดูดิอย u want m o r e colors yeah. Ah. Oh, no. What is the colours? Red Wee! Yeah. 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 Okay. Oui. <laughs> nice! That's milkie! Magma! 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 I see the rabbit. Oh, We got a hole at the bottom, mommy. Did you know like that, mummy? <laughs> Just a little bit. Okay, Look! No. Yeah. Okay. okay. เราพูด about baking soda โอเคเซนดีไม่ต้องกลัวเข้ามาค่ะเดี๋ยวคุณพ่อดูสิน้ำว้า ว้าสกายระวังนะเดี๋ยวคุณพ่อทำให้อีกเ,อเราใส่เบกกิ้งอะไรทัสกายเบกกิ้งโซดาสกายรู้ไหมมันเกิดจากอะไรคะ is this vinegar is it, really it acidity มันคือกรดนะคะน้ำส้มสายชู and then s t i l then is this baking soda <laughs> ว้าวดูสิว้าวและวเบ ing ้งโซดเป็น a บสผสมกันทำให้เกิดฟอง a y say bye b y everyone <c oughs> Okay, guys บายบาย anyone don't forget click like click share and subscribe into little mang ชื่อลิทมังคีขอบคุณครับยกมือก่อนสวัสดีคร okay, ับเซนดี้ uh, ิบบ๊ายบายดีวีแชร์ลาลบ๊ายบายบายบายคอูกคยัเยเฮยเฮยเฮ้ย e ฮ้ยเ้เ้ยเเฮ้้้เฮ้แเ้ยเฮ้ยเฮ้